สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า วิธีสร้างอิสรภาพการเงินมีเงินล้านใน เจ็ด ปี วิธีคิดและวิธีการวางแผนจัดการเรื่องเงินง่ายๆอย่างเป็นขั้นตอน ช่วยให้ท่านมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ จงพิสูจน์ให้ตนเองและคนอื่นเห็นว่าคุณสามารถมั่งคั่งได้ภายใน เจ็ด ปี ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนไหนที่เราลำบากที่สุดก็ตอนที่เราไม่มีเงินค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเงินจะสำคัญที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้เขียนนะคะ คุณโบโดเชฟเฟอร์ค่ะ เขาอยากให้ทุกคนสร้างฐานะโดยเร็ว แล้วก็อย่าลืมว่าความร่ำรวยนะคะ เป็นสิทธิโดยกำเนิดของทุกคน ชีวิตของทุกคนน่ะควรจะสดใสไม่ใช่ลำบากนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถมั่งคั่งได้ภายใน เจ็ด ปีนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับทุกคนเลยลองไปฟังกันดูนะคะว่า หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เรามีเงินล้านภายใน เจ็ด ปีได้ยังไงนะคะ ผู้เขียนนะคะ หรือว่าคุณโบโดเนี่ยจริงๆอ่ะเขามีประวัติชีวิตที่ลำบากนะคะ คือเขาต้อง ประสบความล้มเหลวทางการเงินตั้งแต่ตอนที่เขาย้ายถิ่นฐานจากเยอรมันมายังแคลิฟอร์เนียนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องพยายามหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองนะคะ แล้วก็ชีวิตก็ยังตกต่ำจนทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่นะคะแต่ว่าหลังจากผ่านช่วงเนี้ยเขาก็ถามตัวเองว่า ฉันจะทำได้ไหม คือฉันจะทำยังไง ฉันจะรวยยังไงนะคะ คือคุณโบโดมองว่าไอ้ความคิดเนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของความคิดแล้วก็จุดแรกที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มเนี้ยเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าการที่เขาลุกขึ้นมาตั้งคำถามเพื่อหาความร่ำรวยให้กับชีวิตในวันนั้นนะคะ ที่เขาตกต่ำอย่างลำบากที่สุด มันก็ส่งผลเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้มันเป็นเสมือนเครื่องพิสูจน์ว่าความรู้ในหนังสือเล่มนี้หรือว่าความรู้ในพอดแคสต์ตอนนี้ที่มินจะเล่าให้ทุกคนฟังอะค่ะ มีคุณค่า มากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถ นำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนรู้ประสบการณ์ของผู้เขียนแล้วนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็เริ่มเล่าว่าเขาทำยังไงชีวิตของเขา ถึงมั่นคงและมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ โดยคุณโบโดเนี่ยเชื่อว่าความมั่งคั่งนะคะ คือสิทธิโดยกำเนิดของเราทุกคนเลยนะคะ และเราเนี่ยควรรู้วิธีที่จะคว้ามันมาค่ะ คนทั่วไปเนี่ยอาจจะถูกสอนมาว่า เอ้ยเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอกเงินซื้อความสุขไม่ได้ เงินแบบนี้แบบนู้นนะคะ มันอาจจะเป็นอย่างนั้น ถ้ามันใช้ในสถานการณ์ที่เราไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แต่ถ้าวันใดที่เราตกอยู่ในช่วงที่ยากลำบากที่สุดของชีวิตนะคะ เงินเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากนะคะในการดำเนินชีวิตเป็นปัจจัยรองรับความต้องการพื้นฐานทำให้เราสบายใจว่าจะไม่ไปอยู่ในที่ที่ลำบาก และสุดท้ายการมีเงินนะคะจะทำให้เราสามารถ สร้างความฝันของตัวเองได้อย่างที่เราต้องการนะคะ โดยโดยวิธีหรือว่ากระบวนการในหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะไม่ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจง่ายเมื่อทุกคนอ่านหรือว่าฟังเสร็จนะคะก็สามารถลุกขึ้นมาวางแผนแล้วก็ทำตามได้เลยโดยขั้นแรกอะค่ะของความรวยนะคะคือจะให้เราประเมินตนเองทั้งทางด้านความคิดและค่าใช้จ่ายในปัจจุบันก่อนเนาะแล้วก็รวมไปถึงความฝันในอนาคตที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เข้าสู่ขั้นตอนแรกคือโถการสร้างเกราะทางการเงินค่ะการสร้างเกราะทางการเงินนะคะคือบันไดขั้นแรกเลยแล้วก็เป็นกระบวนการพื้นฐานที่เราทุกคนเนี่ยควรจะต้องทำนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เราตกไป อยู่ในความยากลำบากจนไม่มีกินมีใช้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆเนี่ยคือการออมและเก็บเก็บเงินไว้สำรองจากค่าใช้จ่ายที่เราใช้แต่ละเดือนค่ะ ลองคูณจำนวนเดือนที่เราคิดว่าหากเราไม่มีเงินเลยเนี่ยเราก็ยังสามารถดำรงหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะ แล้วหลังจากที่เรามีเกราะการเงินที่จะไม่ทำให้เราลำบากไปประมาณหนึ่งแล้วเนาะ หลัง จากนั้นนะคะคือส่วนสำหรับคนที่ต้องการไขว่คว้าหาความมั่นคงของชีวิตนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโถความมั่นคงทางการเงินค่ะ อันนี้เนี่ยจะต้องใช้การลงทุนเข้ามาช่วยนะคะเพื่อที่จะให้เงินเรางอกเงยมากยิ่งขึ้น ตามสไตล์ที่หลายๆคนอาจจะได้ยินนะคะ คือการเลี้ยงห่านทองคำแต่ว่าห่านตัวเนี้ยเป็นห่านที่คุณโบโดบอกว่าควรจะเป็นห่านที่มีความเสี่ยงต่ำ ถึงปานกลางนะคะแล้วก็ควรจะเป็นการลงทุนระยะยาวไม่ใช่การลงทุนระยะสั้นหรือว่าการเก็งกำไรที่ซื้อมาขายไปนะคะ แบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ความมั่นคงนะคะอาจจะเป็นฝากประจำระยะยาวซื้อทองซื้ออสังหาหรือว่าอะไรก็ตามนะคะกองทุนที่เป็นระยะยาวเนาะก็ลองดูลองไปศึกษาดูว่าเราถนัดด้านไหนเมื่อเรามีทั้งเกราะการสร้างทางการเงินนะคะแล้วก็ความมั่นคงทางการเงินเนี่ย เราจะไม่ลำบากเราจะมีความมั่นคงในชีวิตประมาณนึงแล้ว และสุดท้ายคุณโบโดนะคะก็เชื่อว่าทุกคนน่ะ มีความฝัน แล้วก็เรามีสิทธินะคะที่จะทำตามความฝัน นั้นให้สำเร็จก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะคะ การเงินที่ดีเนี่ยจะช่วยสร้างเส้นทางที่ทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เป็นแนวทางที่ว่าเราทำยังไงเงินที่เรามีจะสามารถงอกเงยและปูพรมไปสู่ความฝันของเราได้นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโถสร้างอิสรภาพทางการเงินค่ะ หลังจากที่เราเติมโถสองอันแรกให้เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเจียดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาลงทุนที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ปานกลางไปจนถึงสูงเลยค่ะ เพื่อให้ผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ย ทวีคูณขึ้นแล้วก็นำความสำเร็จมาให้เราได้นะคะ เรียกว่าโถนี้เนี่ยเป็นโถสำหรับคนที่มีความฝัน ที่อยากจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสำเร็จนะคะ แต่ว่ายังขาดเงินเป็นปัจจัยในการสร้างความฝันนี้นะคะ การทำตาม ขั้นตอนในหนังสือหรือว่าในพอดแคสต์ตอนนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนสร้างความฝันได้ง่ายขึ้นกว่าตอนที่เราไม่มีเงินนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องศึกษาให้มากกว่าปกตินะคะ เพื่อจะลดความเสี่ยงในการลงทุน การขาดทุนนะคะ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ ที่เราจะทำได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีสร้างอิสรภาพทางการเงินมีเงินล้านในเจ็ดปีนะคะ จริงๆวิธีในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมินว่าไม่ใช่วิธีอะไรที่ใหม่นะคะ เป็นวิธีที่หลายคนอาจจะรู้หรือว่าเคยศึกษามาแล้วด้วยนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะทำอยู่เนาะ ก็อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้นะคะ โดยการเริ่มที่การสร้างเกราะทางการเงินหรือว่าการ ออมเงินเพื่อภาวะฉุกเฉินใน ในเวลาที่เราไม่มีรายได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสร้างความมั่นคงทางการเงินก็คือการออมระยะยาวการลงทุนระยะยาวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนไปศึกษาได้เลย และสุดท้ายคือโถการสร้างอิสรภาพทางการเงินก็คือเป็นโถที่เอาไว้ลงทุนใน เอ่อลงทุนเสี่ยงเสี่ยง ปานกลางถึงสูงนะคะ เพื่อเพราะว่าไอ้การลงทุนแบบเนี้ยค่ะ มันจะได้ผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนระยะยาวนะคะ เมื่อเราได้กำไรจากตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะไปสามารถ ซื้อในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย